สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องพี่เมทารอต Love Story นะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะสมาชิกนะคะที่เป็น เอฟ ซี พี่เมย์อยู่แล้วนะคะ หรือสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ การอ่านไพ่ทาโร่ส่วนใหญ่พี่เมย์จะอ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ถนัดอ่านไพ่ความรักนั่นเองค่ะ กับ topic นี้ค่ะ เลิกกันแล้วจบกันจริงไหมนะคะ เรามาดูสิคะว่าคนที่เขาเลิกกับคุณหรือว่าคุณเลิกลากับเขาไปแล้ว เรื่องราวของคุณทั้งคู่มันจบแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ วันนี้พี่เมย์จะใช้ไพ่สำรับนี้เนาะ ไพ่ After Tarot นะคะสำรับสำรับนี้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายนะคะ เราจะถามไพ่ เป็นไพ่ Teen Angel ดูนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ให้กับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ พลังงานของคนที่แรงที่สุดเป็นพลังงานของคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เรามาดูนะคะค่ะ สามารถดูได้นะคะ ทุกคนทุกราศีเลยนะคะ ทุกราศี ทุกเขาเรียกอะไร ทุกธาตุนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยเป็นคลิป timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คุณมาเจอเมื่อไหร่ คุณดูเมื่อไหร่ก็เป็นจังหวะนั้นเมื่อนั้นที่คุณมาพบคลิปนี้นั่นเอง เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เลิกลากับคุณไปแล้ว เราเลิกกันแล้ว แล้วความรักของเรามันจบหรือเปล่า บุคลิกลักษณะของคนของพลังงานคลิปนี้เป็นพลังงานของใครมาดูนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman นะคะ ตอนนี้นะคะมีการหยุดนิ่งอยู่นะคะ เรามาดูก่อนว่าพลังงานหรือบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วตอนนี้นะคะมีการหยุดนิ่งหยุดชะงักนะคะ ไม่มีการพูดคุยกัน ห่างหายกันไปเงียบหายกันไปนะคะ ต่างคนต่างนิ่งเงียบเลยไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะ ตัดใจได้หรือยังเลิกกันแล้วเลิกกันจริงหรือเปล่าแล้วมันจบจริงๆไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ถ้าใช่คนของคุณนะคะ คนคนนี้มีบุคลิกลักษณะที่เป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะ เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรได้ว่องไวรวดเร็วตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆ เป็นคนที่เขาเรียกว่ารูปงามเลยทีเดียวนะคะ แต่งตัวบุคลิกดูดี เป็นคนทะมัดทะแมงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความ เฉียบคมมีความเฉียบขาดนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาเป็นพลังงานที่สลับกันได้นะคะค่ะ คนคนนี้บอกเลยนะคะ บางครั้งทำอะไรตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งเขาก็ใช้เหตุผลนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีใช้อารมณ์ด้วยก็เป็นได้นะคะ บุคลิกลักษณะของเขานะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นคนธาตุลมนั่นเองนะคะไปที่ไหนทำอะไรอย่างรวดเร็วอย่างกับพายุเลยนะคะ การตัดสินใจของเขาคนคนนี้ส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยเหตุและผลเป็นหลักนะคะ มาดูต่อไปค่ะ เรารู้พลังงานของเขาไปแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นราศีของคุณหรือเขาอาจจะเป็นธาตุของคุณ หรือเขาก็เป็นได้นะคะ บุคลิกลักษณะของคนธาตุลม ไพ่ใบนี้เด้งออกมาพี่เมย์จะตั้งใจถามว่าณตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ คนคนนี้ณตอนนี้นะคะ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ให้เขาจัดการและให้เขาตัดสินใจ อาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องที่ทำงานก็เยอะมาก มีความรับผิดชอบเยอะมากนะคะ อาจจะต้องรับผิดชอบคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นคนที่มีลูกน้องเยอะว่างั้นเถอะนะคะ เก้าไม้เท้า แต่เขาก็ยังมีความกังวลกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จบกันไปนะคะ ยังมีพลังงานของการนึกถึง ยังมีพลังงานของการที่เขาเรียกว่ายังหวนคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น ยังตัดใจไม่ได้ ยังลบออกไปจากความรู้สึกไม่ได้ ยังระลึกถึง ยังนึกถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่เลยนะคะ เรามาดูต่อว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรอีกนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าเขายอมจำนนกับโชคชะตา ไม่ว่าเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ คนคนนี้ยอมรับกับโชคชะตาที่เกิดขึ้น เขาถือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เป็นเรื่องราวของโชคชะตาที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเขาไม่สามารถนะคะ ที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ในตอนนี้ เว้นแต่ว่าจะปล่อยให้เวลามันผ่านไปแล้วมันพิสูจน์ว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะเป็นไปยังไง เขายอมจำนน เขาแล้วแต่โชคชะตา ให้โชคชะตานำพาเรื่องราวนี้จะเป็นอะไรจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ปล่อยให้มันเป็นไป นั่นคือความคิดและความรู้สึกและพลังงานของเขาในตอนนี้ ส่วนใหญ่พลังงานของเขานะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Wheel of the Year หรือ The Wheel of Fortune นะคะ มันจะต้องมีเรื่องราวที่จะต้องอยู่ในการรอคอย เป็นจังหวะเวลาที่จะต้องห่าง แยกกันไปนะคะ ไปเรียนรู้แล้วก็เติบโตนั่นเองนะคะ จังหวะของคนสองคนที่จะต้องแยกจากกันด้วยชะตาฟ้าลิขิตนั่นเองนะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเดินจากกัน การทะเลาะเบาะแว้งแล้วเดินจากกันไปนะคะ แต่เดินจากกันไปอีกใจหนึ่งยังห่วงหา ยังอาลัยอาวรณ์หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆไม่สามารถที่จะตัดออกจากความทรงจำ ไม่สามารถที่จะตัดออกจากความรู้สึกได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่แห่งการแยกทาง ไพ่แห่งความเจ็บปวด ความรู้สึกนั้นยังอยู่นะคะ คนคนนี้ยังติดอยู่กับความเจ็บปวดอยู่เลยนะคะ คนคนนี้ยังติดอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยังเป็นทุกข์ใจ ยังเจ็บปวดในความรู้สึกอยู่เลย คนคนนี้นะคะ ยังห่วงหน้าพะวงหลังเขายังกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะคะ มีความกังวลอยู่นะคะ ยังตัดใจไม่ได้นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ ตอนนี้ พลังงานของเขานะคะ แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ไพ่ใบนี้เด้งออกมาทุกคน เป็นไพ่ The Hermit นะคะ เขาเงียบใช้ความคิดนะคะ ใช้ความคิด เพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit ใช้ความคิดใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ตกผลึกตัวเองว่าจริงๆแล้วนะคะ เขาต้องการอะไรกันแน่ ทิศทางไหนที่เขาจะตัดสินใจทำ ทิศทางไหนที่เขาจะก้าวต่อไป แล้วเขาจะก้าวต่อไปอย่างไร เขาจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป ตอนนี้กำลังใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อมองหาหนทางที่จะเดินต่อไปนั่นเอง กำลังเคลียร์พลังงานตัวเองอยู่นะคะ เพราะเขายังตกอยู่กับความกังวล อยู่กับความเศร้าแล้วก็เสียใจ และมันมีความกังวลเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย สลับกันเอานะคะ ว่าไพ่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานะคะตอนนี้เขากำลังหยุดนิ่งและใช้ความคิดหาหนทาง หาจังหวะและหาวิธีว่าจะตัดสินใจทำยังไงกับชีวิตเขาดีนั่นเองนะคะ มาดูอีกสิคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่อีก คนคนนี้นะคะ เขายังไม่ตัดสินใจ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือดาบ เขามองว่าการตัดสินใจของเขานะคะ เขาจะตัดสินใจทำ แต่เขามองว่าจังหวะที่เขาจะตัดสินใจนั้น เขาจะต้องใช้เวลาให้เขาคิดตรึกตรองให้ถี่ถ้วนก่อนนะคะ เขาไม่อยากจะใช้ ความเป็นเหตุผลของจังหวะเวลาในช่วงนี้ ช่วงจังหวะเวลาที่เขายังเจ็บปวดเสียใจ เขาอาจจะเป็นกังวลหรืออาจจะสับสนอยู่แล้วยังไม่อยากจะตัดสินใจเรื่องราวใดๆในช่วงนี้ ไพ่เป็นเด็กถือดาบ เด็กถือดาบก็คือความไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่มั่นใจว่าจะตัดสินใจแบบไหน แต่เขาจะต้องตัดสินใจแน่นอน แต่ว่าความที่เขานะคะยังอยู่ในช่วงมรสุมหรือยังอยู่ในช่วงของจังหวะที่เป็นความไม่มั่นคงทางอารมณ์ ยังมีความไม่มั่นคงนะคะ เขาก็เลยจะยังใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เขายังลังเลและยังต้องตัดสินใจแน่นอน แต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลานี้นะตอนนี้นะคะ มาดูอีกนะคะว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ มีการรอคอยแล้วก็หยุดนิ่งนะคะ มันยังหยุดนิ่งอยู่กับที่ คนคนนี้นะคะ เขายังจะไม่ทำอะไรนะ คนคนนี้นะคะ เขายังรอคอยสิ่งที่เกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้นมันเป็นผลของการกระทำที่ควรจะได้รับ และเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะได้รับกับสิ่งที่เขาทำลงไปนั่นเอง และเขาได้รับผลของมันอยู่นั่นเองในตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ พี่เมย์พูดยาว ไม่ได้พักเลย ไม่มีจังหวะพักเลยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าตอนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ เรามาดูสิคะว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร เดี๋ยวพี่เมย์จะเปิดไพ่ออกมาพร้อมๆกันนะคะ สามใบก่อนนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ใบที่สองค่ะ ความคิดและความรู้สึกของเขาเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ใบที่สามเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันไพ่สามใบนี้ ความคิดและความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้นะคะ เขามองว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเขานะคะ คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ คุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ แล้วเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้นะ คุณมีความเก่งกาจ คุณมีความพร้อมในหลายๆด้านนะคะ แล้วเขามองว่าณตอนนี้เขายังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะนะคะ มันมีไพ่แห่งการรอคอยการวางแผนนะคะ มีไพ่ของสิ่งที่เขากำลังวางแผน สิ่งที่เขากำลังคิดนะคะ ในการต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟัน และเขาก็มั่นใจนะคะ ในช่วงจังหวะเวลาที่เขาเตรียมความพร้อมให้กับตัวเขาเอง หรือเขาฝ่าฟันที่จะปกป้องตัวเขาเองอยู่ในความรู้สึกของเขาณตอนนี้เขาอ่อนแอกว่าคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ เป็นคนที่หนักแน่นมากๆ แล้วเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เขามองเช่นนั้นนะคะ ไพ่เก้าเหรียญเป็นไพ่ของคุณและไพ่ของเขา คือไพ่จังหวะของการรอคอย ไพ่จังหวะของการที่เขาจะต้องต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันในช่วงจังหวะเวลาที่ยากลำบากของเขา และในจังหวะเวลานี้เขาก็มั่นใจว่าคุณนะคะจะปรับตัวได้ดีแล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขในจังหวะเวลาที่ไม่มีเขาคุณก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้แล้วก็มีความสุขอยู่ได้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้ความรู้สึกเขาเขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคณช่วงนี้ไปได้เพราะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่าเขานะคะ ที่ทีนี้นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ ตอนนี้เราอยากรู้นะคะว่า เขายังรักคุณอยู่ไหม เราจะมาดูไพ่กันนะคะว่า คนที่เลิกกันไป เขายังรักคุณอยู่ไหม ทุกคนไพ่ใบนี้หงายขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วยนะ เจ็บปวดเสียใจ เสียใจมากๆนะคะ กับความล้มเหลวในด้านความสัมพันธ์ เขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันทำให้เขาเสียใจ อยากจะ ได้รับการให้อภัย อยากให้ขอโทษแล้วก็ยกโทษให้กันนะคะ อยากให้มีการให้อภัยกันแล้วก็ปลดล็อก เพื่อที่จะ ปล่อยวางความเสียใจ เพื่อที่จะบรรเทาความรู้สึกโศกเศร้าและเสียใจและการพังทลายนะคะ ไพ่แห่งความรักนะคะ มันน้ำคว่ำไปทั้งหมดสามถ้วยนะทุกคน ทั้งหมดมีห้าถ้วยใช่ไหมคะ ไพ่ห้าถ้วย ยังเหลืออีกสองถ้วย มันก็คือความที่เขายังคาดหวังนะคะ ว่าจะได้มีการยกโทษแล้วให้อภัย แล้วก็เคลียร์ใจ อยากยังมีความรักให้กันอยู่ แต่ว่าสิ่งที่สูญเสียไปความเสียใจเหล่านั้น มันทำให้ความรู้สึกลดทอน มันความรู้สึกทำให้ความรู้สึกดาวลง และทำให้ คนทั้งคู่เกิดความผิดหวังในความสัมพันธ์ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้คืออยากจะให้ยกโทษให้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ กับความรู้สึกที่เสียใจในตอนนี้ถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ไพ่ขึ้นมามันมีทั้งความรัก มันมีทั้งความเจ็บปวดอยู่ในเวลาเดียวกัน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะมูน ณ ตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่า สิ่งที่เขาทุ่มเทไป ณ ตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงที่มีให้กันนั้น มันจะเป็นแบบไหนนะคะ มันจะเป็นอย่างไร เขาจะใช้เวลาในการตกผลึกตัวเขาเองว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้นนะคะ จริงๆแล้วที่แท้จริง มันคือความรักหรือความหลงไหล มันคือความใคร่หรือว่าความปรารถนาหรือว่าความรักอย่างจริงใจ เพราะตัวเขาเองเขาก็ยังไม่มั่นใจในความรู้สึกของเขา เขาจะปล่อยให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การห่างไกลกันครั้งนี้ มันจะทำให้มันกระจ่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและก็รู้สึกกับคุณในตอนนี้นะคะ เรามาดูต่ออีกนะคะว่าคนคนนี้เขา จะทำอย่างไรในสเต็ปต่อไปเขาจะตัดสินใจทำอะไรอย่างไรไหมกับความสัมพันธ์นี้มาดูกันต่อเลยค่ะ ยังเงียบอยู่นะคะ ยังจะไม่ทำอะไรนะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit นะคะ คนคนนี้เขาต้องใช้เวลาคิด เขาต้องใช้เวลาในการตรึกตรอง แล้วเขาจะปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาจะปล่อยให้เวลาเป็นสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้ตัวเขาเองว่าความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีให้คุณนั้นมันคือความรู้สึกอะไรกันแน่ เพราะตอนนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้เขาไม่มั่นใจนะคะ มันทำให้ความกระจ่างชัดเจนในใจของเขาอะมันคลุมเครือ มันทำให้เขาไม่รู้ใจตัวเองเลยจริงๆว่าเรื่องหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จริงๆแล้วเรารักกันจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วเรามีความรู้สึกอะไรให้ต่อกันนะคะ คนคนนี้ใช้ความคิดอยู่ เขายังจะไม่ตัดสินใจทำอะไรนะคะ เขา มาดู เขาจะปล่อยให้เป็นเรื่องราวของโชคชะตาบอกเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Judgment เขามองว่าสิ่งที่เขาได้ทำลงไปได้ทุ่มเทไปนั้นนะคะ ได้ทำไป ทุ่มเทไปแล้วกับ เขาได้ทุ่มเททำลงไปจนถึงที่สุดแล้ว แล้วผลที่ตอบรับกลับมา เขาก็ยอมรับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ ที่ทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ เขามองว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว ถ้าอะไรจะเกิดมันก็เกิด สิ่งที่เราทั้งคู่ได้ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าบทสรุปมันเป็นแบบนี้ การที่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้ เขาก็จะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือความคิดและความรู้สึกของเขานะคะ ยังจะไม่ทำอะไรนะคะ คนคนนี้ยังจะไม่ทำอะไร ยังจะเงียบอยู่ ยังต้องใช้เวลากับตัวเองนะคะ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะ แต่ส่วนลึกในใจของเขานะ มันยังมีความรู้สึก ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ มีความรักความอ่อนโยนนะคะ แต่เขา ในส่วนลึกของเขา เขาก็ยังไม่รู้ว่ารักนี้ที่มีให้คุณมันเป็นรักแบบไหน มันเป็นรักอย่างไร เขายังไม่ชัดเจนในใจ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวิน อัศวินถือถ้วยนะคะ ม้ายังหยุดนิ่ง อยากจะก้าวแต่ไม่ก้าว ยังไม่ได้ก้าวไป เพียงแต่ว่าจะ จะ คือสองจิตสองใจตัดสินใจไม่ได้ เพราะไพ่ขึ้นมาพร้อมกับไพ่เดอะมูนและไพ่เด็กถือดาบนะคะ การที่จะตัดสินใจ การที่จะพูดคุยหรือการที่จะเคลียร์ใจกัน อยากจะให้อภัยกัน อยากจะให้เคลียร์ความรู้สึกกันก่อนนั่นคือก้าวแรกนะคะ และณตอนนี้เขาอยากให้ยกโทษให้อยากจะให้อภัย เพื่อที่จะปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองแล้วก็จะก้าวต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่เมย์ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จบลงแบบไหนนะคะ แต่อยากให้ให้อภัยซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากได้รับการยกโทษ อยากจะกล่าวคำว่าเสียใจนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาพลังงานเป็นแบบนั้นนะคะ และมันยังจะไม่มี movement ใดๆเกิดขึ้นนอกจากความเงียบ และการปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูสิคะว่าจบจริงไหม จบแล้วหรือยัง ไพ่ขึ้นมายังมีความรักอยู่นะคะ ยังมีความรักอยู่ ไพ่ขึ้นมาสองครั้งทุกคนเห็นไหม พี่เมย์สับไพ่แล้วนะ ยังขึ้นมาเป็นไพ่ของ เขาเรียกว่าอะไร อัศวินถือถ้วยนะคะ ยังมีความรักอยู่จริงๆแล้วมันมีอยู่ในใจ เพียงแต่ว่าเขาอยากให้เวลานะคะ ทำให้เขามั่นใจยิ่งขึ้นว่าความรักที่มีนั้น มันเป็นความรักแบบไหน มันเป็นความรักความเสน่หา ความต้องการ ความอยากได้ หรือการเอาชนะ เขายังไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ มันเป็นความรักยังไง ยังสับสน ยังไม่เข้าใจตัวเองนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณหรืออาจจะเป็นเขานะคะ ก็ลองดูนะคะว่าพลังงานพลังงานนี้นะคะ เรามาถามไพ่อีกครั้งว่าความสัมพันธ์นี้จบแล้วจริงๆหรือยัง เขาจะกลับมาไหม ทุกคนนะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ ไพ่อัศวินก็ยังมีความรักอยู่ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ความรักยังอยู่ ยังมีอยู่เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ใจตัวเองอย่างแน่ชัด พลังงานความรักมีอยู่นะคะ พลังงานไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานสลับกัน อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขา ที่ยังเปี่ยมไปด้วยความรักเต็มหัวใจ ยังเปี่ยมไปด้วยความรักล้นใจ และพร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับรักครั้งใหม่ที่จะเป็นไปด้วยความราบรื่นและการมีอิสระ การที่ให้พื้นที่และการเคารพซึ่งกันและกันพร้อมที่จะโบยบินไปอย่างมีความสุข การให้ความรักที่ต่างคนต่างมีพื้นที่ของกันและกัน การเคารพและให้เกียรติกัน ความรักที่มีอิสระนั่นคือความในใจนะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณหรืออาจจะเป็นพลังงานเขา รักครั้งนี้มันยังไม่จบการเลิกกันครั้งนี้ มันยังมีความรักความผูกพันอยู่ ถ้าถามว่ามันจบหรือยัง ในใจของคุณ ทางเขาเรียกว่าความเป็นจริงอ่ะ มันจบไปแล้ว แต่ในความรู้สึกในใจของคุณทั้งคู่ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขา รักครั้งนี้มันยังไม่จบนะคะ รักครั้งนี้มันยังไม่จบนะคะ เรามาดูกับไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ Teen Angel นะคะ ไพ่จะออกมาว่ายังไงบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา ไพ่เทวดานางฟ้าของคุณอยากจะบอก เอฟ ซี พี่เมย์ว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะ พี่เมย์จะเปิดไพ่ให้สามใบเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าเทวดานางฟ้าของคุณอยากบอกคุณว่าอะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Visualization นะคะ Visualize- Visualization คือการที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดจินตนาการไว้ หรือสิ่งที่คุณนึกคิดปรารถนานะคะ อยู่ในใจเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จริงๆแล้วคุณสามารถสร้างจินตนาการเหล่านั้นเป็นความจริง ให้เป็นความจริงได้นั่นเองนะคะ เรามาดูอีกไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ว่าเทวดานางฟ้าอยากบอกว่าอย่างไรนะคะ Family Time นะคะ ช่วงเวลานี้ขอให้เป็นช่วงเวลาแห่งการใช้เวลากับครอบครัว กับคนที่คุณรัก กับคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ คนที่มอบความรักให้คุณเสมอ ให้ใช้เวลากับเขาเพื่อเยียวยาตัวเอง มอบความรักให้กับตัวเอง ให้ตัวเองได้ความรักและมอบความรักให้กับคนรอบข้างนะคะ ให้มีพลังงานความรักอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วคุณนะคะจะรู้ว่าพลังงานความรักมันมีอยู่รอบๆตัวคุณและคุณสามารถหยิบจับความรักหรือได้ความรักจากคนรอบข้างโดยการใช้เวลากับคนรอบข้างและครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งใบค่ะ เทวดานางฟ้าบอกว่าอย่างไรนะคะ listening นะคะ ให้ฟังเสียงคนรอบข้าง ให้ฟังเสียงเซนส์ของคุณ ให้ฟังเสียงสัญญาณ หรือว่ามีเสียง มีเซนส์อะไรที่บอกคุณหรือเปล่า มีความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นในใจไหม มีใครทัดทานหรือว่าพูดเรื่องราวอะไรกับคุณหรือเปล่า ให้วิเคราะห์แล้วก็ฟังให้ดีและจับสิ่งเหล่านั้นนะคะ มามันจะช่วยให้คุณได้ แล้วมันจะทำให้คุณมีสตินั่นเองนะคะ นี่คือไพ่เทวดานางฟ้าให้คำแนะนำกับ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับ topic นี้นะคะ เลิกกันแล้วจบกันหรือยัง ยังไม่จบมันเพียงแค่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณกับเขาจะต้องแยกทางห่างกันไปเพื่อไปเรียนรู้แล้วก็เติบโตนั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้จากบทเรียนบทนี้คืออะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ยังมีการรอคอยนะคะ เพราะว่าเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต เป็นพรหมลิขิต แล้วคนของคุณเขานะคะ ปล่อยวางให้เป็นไปอย่างโชคชะตา ถ้าเป็นคู่กัน เขากำลังมองจังหวะเวลาว่าถ้าจังหวะเวลาแล้วมันมีความพร้อม ถ้าเขามั่นใจในตัวเองแล้วรู้สึกความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงนะคะ และเขาจะกลับมาเขาอยากให้คุณยกโทษให้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตหลังจากที่เรียนรู้รักตัวเองแล้วก็มอบความรักให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมวิดีโอจนจบนะคะ ยังไงพี่เมย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยู่ในความรัก อยู่ในพลังงานความรักที่รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็อดทนรอคอย ถ้าคุณอดทนได้นะคะ การรักตัวเองเป็นประตูสู่ความรักที่ดีๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในความรักทุกๆคนเลยค่ะ